โอเคนะครับเราก็มาถึง คำถามข้อที่ 3 ของเรา นะครับตัวนี้ โจทย์ของเรานะครับก็มีการกำหนดสมการเชิงอนุพันธ์นะครับออกมาเป็นสมการที่ 1 ออกมานะครับตอนนี้มี 2 ข้อย่อยด้วยกันนะครับข้อที่ 1 ของเราจงแสดงว่าสมการที่1เนี่ยไม่เป็นนะครับไม่เลยตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ตัวเข้มๆเลย ไม่เป็นสมการแม่นตรง นะครับดังนั้น ตัวนี้ของเราเดี๋ยวเราก็จะสตาร์ทเริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 ไปแสดงกันนะครับ ในข้อที่ 1 การแสดงว่าไม่เป็น นะครับ exact equation เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือ เราจะต้อง กำหนดนะครับ m กับตัว n ขึ้นมานะครับ จากฟอร์มของเรา นะครับที่เราเขียนกัน m dx บวก n dy นะครับเท่ากับ 0 แปลว่าวงเล็บไหนนะครับที่อยู่หน้า dx เนี่ยเราจะตั้งชื่อมันว่าเป็นตัว m นะครับแล้วก็วงเล็บไหนที่อยู่หน้า dy เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อเป็นตัว n กัน นะครับ ดังนั้น ในข้อที่ 1 เราก็จะให้ m ของเรานะครับก็คือ y ลบ y กำลัง2แทน x ส่วนตัว n นะครับ n ก็คือ 2y บวกด้วย tan x นะครับ การแสดงว่ามันไม่เป็น exact นะครับหรือการแสดงเป็น exact เนี่ยเราก็จะทำทำนองเดียวกันนะครับก็คือจะต้องหา curl m by curl y เราก็ diff ครับเทียบ y ก็จะเป็น1ลบ 2y tan x ครับ แล้วก็ curl n by curl x นะครับก็คือ diff เทียบตัว x นั่นเอง 2y ก็ diff จะได้0นะครับ diff tan x ได้ sec กำลัง 2x นั่นเอง นะ ซึ่งนะครับการแสดงว่าไม่เป็น exact ก็คือ curl m by curl y เนี่ย จะไม่เท่า นะครับกับ curl n by curl x นะครับดังนั้นถ้าโจทย์ข้อไหนบอกให้แสดงว่าเป็น exact แปลว่าการ diff ออกมาเนี่ยสองตัวนี้จะต้องเท่ากันนะครับตัวนี้ ดังนั้นนะครับ สมการที่1เนี่ยนะครับ ไม่เป็น นะครับ exact หรือแม่นตรงก็ได้นะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือ จบในข้อที่ 1 ไป นะครับในข้อที่2นะครับเขาบอกว่าจงหาตัวประกอบเพื่อ integrate นะครับเพื่อการ integrate นั่นเอง integrating factor นะครับและหาคำตอบทั่วไปด้วยแปลว่าในคำถามข้อนี้จะประกอบไปด้วย 2 คำถามนะครับก็คือ 1 ก็คือหาตัว integrating factor หรือตัว mu นั่นเอง นะครับและ 2 ต้องเอาไปใช้ต่อนะครับเพื่อหาคำตอบ ดังนั้นตัวนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปหา ตัว mu กัน นะครับ การหา ตัว mu นะครับตัวนี้ก็จะมีสูตรนะครับอยู่ 2 สูตรด้วยกัน นะที่เป็นลบ1ส่วน m นะครับ นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ curl m by curl y ลบ curl n by curl x นะครับซึ่งตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากับ fy นะครับก็คือหาตามเทอมแบบนี้แล้วอะ จะต้องเหลือนะครับ สิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยจะต้องไม่มี x เลยนะครับสามารถเป็นตัว y หรือตัวเลขผสมกันบวกลบคูณหารกันได้ทั้งหมด นะครับ หรือ นะครับ จะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็เป็น1ส่วน n นะครับ curl m by curl y ลบกับ curl n by curl x นะครับซึ่งตัวนี้จะต้องเหลือ gx นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีตัวแปร y เลยนะครับก็คือเหลือตัว x กับตัวเลขบวกลบคูณหารกัน นะครับพวกนี้ ดังนั้นนะครับจากตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการทดสอบนะครับ test ก่อนคือหา curl m by curl y ลบ curl n by curl x กันนะครับว่าที่เราผลลบออกมาเนี่ยจะมีค่าเหมือนตัว m หรือเหมือนตัว n กันแน่ นะครับตัวนี้ ดังนั้น เราหาก่อน นะครับ curl m by curl y ลบกับ curl n by curl x ครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเองเอามา ลบกันนะครับ1ลบ 2y tan x ครับแล้วก็ลบกับ sec กำลัง 2x นะครับซึ่งคราวนี้เราจะเห็นตรงนี้ไม่เห็นเหมือนใครเลย นะครับอ้าวแล้วทำยังไงดี นะครับตัวนี้เราก็ต้องมีการอ้างอิงถึงเอกลักษณ์ตรีโกณนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเซกกำลังสองเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปได้ นะครับดังนั้นตัวนี้ นะครับ จาก 1 บวก tan กำลัง 2x นะครับจะมีค่าเท่ากับ sec กำลัง 2x นั่นเอง นะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้ครับว่า นะครับในเทอมนี้จะมี 1 กับมีลบ sec กำลัง2นะครับเราสามารถย้ายข้างหรือเราจะใช้ sec กำลัง2เนี่ยที่เท่ากับ1บวก tan กำลัง2เนี่ยเอาไปแทนใน sec กำลัง2ตัวนี้ก็ได้ นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราแทนค่ากัน ครับ1ลบ 2y tan x นะครับลบตัวนี้การแทนค่าเนี่ยเนื่องจากเครื่องหมายด้านหน้า sec กำลัง2เนี่ยเป็นลบนะครับดังนั้นต้องมีการใส่วงเล็บ1บวก tan กำลัง 2x นะครับเพราะว่าจะต้องมีเรื่องของการคูณกระจายลบเข้าไปในวงเล็บนี้นั่นเอง เป็น1ลบ 2y tan x นะครับแล้วเราก็กระจายลบเข้าไปก็กลายเป็นลบ1ลบ tan กำลัง 2x นั่นเอง นะครับจะมีตัวที่ตัดกันได้ก็คือ1กับลบ1นะครับส่วนตัวที่เหลือเราจะเห็นได้ว่าจะมีเครื่องหมายลบที่เหมือนกัน นะครับแล้วก็มี tan x ที่เหมือนกันด้วย นะครับตอนนี้ดังนั้นเราก็สามารถที่จะดึงตัวร่วมออกไปได้นะครับก็คือดึงลบ tan x ลงไปนั่นเอง นะครับตัวด้านหน้าดึงลบกับดึง tan x นะครับก็จะเหลือเป็น 2y นะครับด้านหลังดึงลบออกไปแล้วจะกลายเป็นบวกนะครับแล้วก็เป็น tan x คราวนี้จากผลลัพธ์ที่เราได้ตรงนี้เราก็ย้อนกลับไปดูครับว่ามันมีผลลัพธ์ตรงนี้มันมีคล้ายๆกับตัว m หรือตัว n นะครับปรากฏว่าตรงนี้จะเห็นได้ว่าวงเล็บด้านหลังเนี่ย มันคือ 2y บวก tan x นะครับซึ่งเหมือนกับตัว n เลย นะครับดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาสูตรเป็น1ส่วน n ลองใช้ n ไปหาดู นะครับแล้วผลลัพธ์ออกมาเนี่ยต้องเป็นฟังก์ชันของ x ก็คือไม่มี y เหลือจริงไหม นะครับตรงนี้ เราก็ทำการ หาต่อครับ1ส่วน n ครับ curl m by curl y ลบ curl n by curl x 1ส่วนนะครับ 2y บวก tan x ตัวนี้คือ1ส่วน n แล้วก็จากวงเล็บ นะครับลบ tan x คูณกับ 2y บวก tan x ก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกันเป๊ะนะครับตัดกันได้ ผลลัพธ์ จะเห็นได้ว่ามันจะเหลือเป็นลบ tan x ออกมานะครับซึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันที่ไม่มี y นั่นเองก็คือตรงกับเงื่อนไข ดังนั้นแปลว่าเราสามารถใช้ตัว gx ตัวนี้หรือลบ tan x ตัวนี้ นำไปหาตัว mu ต่อได้ นะครับตัวนี้ ซึ่งตัว mu หรือ integrating factor เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง integrate นะครับลบ tan x dx นั่นเอง ก็คือตรงนี้ได้ผลลัพธ์มาเท่าไหร่อ่ะ นะครับจะเอาไปเป็นกำลังของตัว e นะครับซึ่งเอาไป integrate ด้วย นะครับถึงจะมีค่าเท่ากับ mu นะครับซึ่งต่อให้ตรงนี้จะออกมาเป็นตัวฟังก์ชัน y ก็คือที่เราใส่สูตรเป็นลบ1ส่วน m นะครับแล้วออกมาเป็นฟังก์ชัน y ก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือเอามา integrate เทียบ dy นั่นเอง แล้วก็เอาจับ e ไปยกกำลังก็จะได้เป็นตัว mu ของเราออกมานะครับดังนั้นตัวนี้เราก็ทำการ ครับ integrate นะครับตัวนี้เราสามารถเปิดสูตรนะครับ integrate tan ได้นะครับเราดึงลบออกมา integrate tan ก็จะได้กลายเป็น ln ของ absolute sec x ครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัตินะครับของตัว log เนี่ยหรือ ln เนี่ยสามารถนะครับที่จะสลับตัว e แล้วก็ตัวด้านหลัง ln เนี่ยกันได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น sec x นะครับยกกำลังลบ ln e นะครับซึ่ง ln e จะมีค่าเป็น 1 ดังนั้นเราจะได้เป็น sec x ยกกำลังลบ1 นะครับ sec x ตัวนี้ถ้ายกกำลังลบ1ก็คือเป็น 1 ส่วนนั่นเอง นะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน sec x นะครับตัวนี้เราสามารถพลิกกลับขึ้นมาได้นะครับ กลายเป็น cos x นั่นเอง นะครับ ตรงนี้แปลว่า integrating factor ของเรานะครับ คือ cos x นั่นเอง นี่ก็คือคำถามนะครับที่เป็น นะโซน ช่วงแรกของข้อที่ 2 ของเรานะครับ ที่จงหาตัวประกอบเพื่อ integrate นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้คำถามครึ่งหลังของข้อที่ 2 นะครับ จงหาคำตอบทั่วไป จงหาคำตอบทั่วไปของเรานะครับ ก็ต้องเอามิวตัวนี้เข้าไปคูณกับสมการเบอร์ 1 ก่อน นะครับตัวนี้ เราคูณมิวนะครับที่เท่ากับ cos x นะครับ ในสมการเบอร์ 1 กัน นะครับ ก็คือสมการโจทย์เลยนั่นเอง นะครับ สมการโจทย์ก็คือตัวนี้เลย ตั้งแต่แรกเลย นะครับ เดี๋ยวเราคูณ cos x เข้าไปนะครับ ทุกตัวเลย นะครับตัวนี้ สี่ช่องนะครับ เราก็จะได้นะครับ y cos x นะครับ ลบ y กำลัง2 tan x cos x นะครับแล้วก็ dx บวก 2y cos x บวก tan x cos x นะครับ dy เท่ากับ 0 ตรงนี้เดี๋ยวเราจัดรูปกันสักนิดหนึ่งเพราะว่า นะครับ tan กับ sec เนี่ย tan กับ cos นะครับ tan กับ cos ถ้าเกิดคูณกันเนี่ย tan นะมันคือ sin ส่วน cos นะครับพอคูณ cos ไปอีกทีหนึ่ง tan คูณ cos ก็เลยได้เป็น sin นั่นเอง นะครับตัวนี้เราก็เหลือเป็น y cos x ลบ y กำลัง2 sin x นะครับก็จะง่ายขึ้น ตัวด้านหลัง 2y cos x นะครับแล้วก็บวกกับ sin x นะครับ dy เท่ากับ 0นะครับตัวนี้เช่นเคยเดี๋ยวเราเช็คนะครับเพื่อ เหมือนการันตีนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของตัว mu เนี่ยหรือ integrating factor เนี่ยมันคือนำไปคูณกับสมการ นะครับแล้วเปลี่ยนสมการเนี่ยให้กลายเป็น exact นั่นเองก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสมการตัวใหม่เนี่ยที่เราคูณตัว mu เข้าไปแล้วเนี่ยเป็น exact จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะครับเหมือนเดิม หน้า dx เราจะให้เป็นตัว m นะครับ หน้า dy ก็คือเป็นตัว n นะครับหลังจากนั้นเรา diff ครับ curl m by curl y นะครับได้ cos x แล้วก็ลบ 2y sin x นะครับ curl n by curl x นะครับ diff cos ได้ลบ sin ก็ได้ลบ 2y sin x นะครับ diff sin x ได้ cos x นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเท่ากันนะครับถึงแม้ว่ามันจะเขียนสลับที่กันนิดนึง นะครับตรงนี้ curl m by curl y เท่ากับ curl n by curl x นะครับ เพราะฉะนั้นสมการก็จะเป็น นะครับ exact นะครับพอสมการเป็น exact เราก็จะไปแก้แบบ exact กัน นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะ สรุปไว้ก่อนก็คือคำตอบ ครับ ของสมการ นะครับ คือ f x y เท่ากับ 4 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปหา f x y ตัวนี้กัน นะครับตัวนี้ การหา f x y นะครับ เราจะต้องเอาตัว m กับตัว n นะครับมาอินทิเกรต ตามตัวด้านหลังของมันอย่างเช่นตัว m เนี้ย มันจะอยู่คู่กับ dx ดังนั้นเดี๋ยวเราเอา m ไปอินทิเกรตเทียบตัว x กัน นะครับส่วนตัว n อยู่คู่กับ dy เราก็จะเอา n ตัวนี้ไปอินทิเกรตเทียบตัว y กัน นะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหา m นะครับอินทิเกรต m dx นั่นเอง ก็คือ y cos x ลบ y กำลัง2 sin x นะครับ dx ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะมอง y เนี่ยเป็นค่าคงที่ นะครับแปลว่าตัวที่เราจะอินทิเกรตจริงๆก็จะมีตรง cos x แล้วก็ sin x ตัวนี้นั่นเอง นะครับเราก็อินทิเกรต cos ครับได้ sin อินทิเกรต sin จะได้ลบ cos ดังนั้นลบลบกลายเป็นบวกครับเป็นบวก y กำลัง2 cos x นะครับแล้วตัวนี้ก็คือบวก gy เข้าไป นะ แล้วเราก็อีกอันหนึ่งนะครับ integrate n dy ครับตัวนี้นะ ตัว n ของเราก็จะเป็น 2y cos x นะครับแล้วก็มีการบวกด้วย sin x นั่นเอง นะครับตัวนี้ dy เราก็จะ integrate ตัว y เป็นหลักนะครับ แต่ด้านหลังถ้าเกิดไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติด y เพิ่มเข้าไปได้เลย นะครับ ดังนั้นตัวนี้ 2y cos x นะครับ ก็ integrate ได้ 2y กำลัง2ส่วน2 cos x นั่นเองนะครับ แล้วก็บวก sin x นะครับ ตัวนี้เราก็ติด y เพิ่มเข้าไป แล้วก็บวกด้วย hx จากตัวนี้ 2 ตัด 2 ได้ หลังจากนั้นเรานำผลลัพธ์ครับ ตอนที่เรา integrate m กับ integrate n เนี่ย เอามาเขียนรวมกัน นะครับ ก็จะเป็น fxy ของเราแล้วนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าตัวไหนที่ซ้ำเขียนแค่ตัวเดียวพอนะ แบบนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า y sin x นะครับ sin x y ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนแค่ตัวเดียว แล้วก็จะมี นะครับตัว y กำลัง2 cos x นะครับ y กำลัง2 cos x ก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวเราเขียนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้น คำตอบของเราก็คือ f x y เท่ากับ y sin x บวก y กำลัง2 cos x เท่ากับ 4 นะครับ อันนี้แค่นั้นเป็นอัน จบ